ไม่ต้องอุ้มน้องเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เก่งมากๆเลย
น้องเก่งกว่าเจเจอีกอ่ะดูเจเจยังโดนให้อุ้มเลย
เจ๊เดินหน่อยสิ เจ๊เดินหน่อยสิอุ้ยดูดิพี่เขาดูอะไรกันอ่ะเราไปดูสิ
เอา
โอ้โหน้องสุดยอดเลย
น้องเดินเองดูเจเจสิ
น้องสุดยอดเลย
เอา <laughs> เอา
คุยคุยคุยกับลูก เออคุยกับลูกนะ
ไปเร็วๆ
เดี๋ยวเจ๊ลงก่อนเดี๋ยวป้าคุยกับน้องก่อน ไหนคุยกับลูกเลยใครอ่ะ
มันร้อนนะไปจังอะไรกันน่ะลูก
ใครอ่ะ ไปลุกเดินเดิน ลุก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  ลุกเร็วไหว ร้อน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 
จะไปไหม ไปลงไปปะ ไปลงไปปะ หืม จะลงไปไหม ไปทะเลค่ะ ทำไมแข็งอย่างนั้นนะลูก หนูทำไมหนูยืนแข็งอย่างนั้นนะ ฮะ ทำไมยืนแข็ง <laughs> ป๊าดู ดูลูกป๊าป๊ายืนแข็ง <laughs> ลูกป๊าป๊ายืนแข็งอะเกื้อลงไหมครับ ลงไหม ยาย ลงไหมเอา
เอาละเอาละเดี๋ยวเจ๊เอาละเดี๋ยวเจ๊สนุกแล้ว
เกลือเปียกละเกลือ
เจ๊รอป๊าก่อนป๊าคุมน้องก่อน
นี่นี่นี่มานี่มา เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไม่กลัวน้ำทะเลเลยครับไม่กลัวน้ำทะเลเลยครับอุ้ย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  ไอ เอาหันมาหน่อยค่ะ หันมาไหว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 ไปไหนอะ จะไปไหนอะ ไปยังไงอะเอา เอา
ดูน้องก่อนดิดูน้องดิ
น้องก็ไม่ใช่กลัว น้องยังไม่กลัวเลยน้องยังวิ่งลงทะเลเลย
เหมือนน้องดิ้นอยู่เลย ทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นเอา
ดูน้องดิ
เราวันนี้เราอุ้ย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  <laughs> มาเร็วเร็ว <laughs> เออ เออเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ <laughs> ไปไหนอ่ะ มันถ่ายย้อนแสงนะคะ ไม่เห็นนะมันมืด เนี่ย อะไรอ่ะ โอ้โห